เควายมา ไหลดีตรงไหนเนี่ยโอ้โหวายสองแถวแบบนี้การันตีไหลแน่นอนครับ คูณ5ไปแล้ว กราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับพี่โลของเราเช่นเคยนะครับ วาย ชื่อเกมอะไรน่ะอ้าว ผมลืมชื่อเกมไปละเรียกแต่พี่โล ช่างมันแล้วกัน มาวันนี้ทุน300 bet 3บาทตาม step ของเรานะ ฝากกี่บาทเราจะ bet ประมาณเลขตัวหน้า bet ตามเลขตัวหน้านะเฮ้ยถ้าเปิดมาดอกแรกพี่โลผมเอาเลยว่ะ เฮ้ยเปิดมาดอกแรกโอเคได้ทุนมาหมุนหน่อย70บาทหมุนได้กี่ทีเนี่ย10กว่าที ชิวๆ ไปครับไปครับวันนี้ชิวๆฮะ ทุน300หมดฝากใหม่ครับ มา ลั่นหน่อยสวย เอ้ยเอาเรื่องว่ะ65บาทโอเคโอเคมาน้อยแต่มาเรื่อยๆก็โอเค ไปครับ ขออนุญาต auto ไปก่อนนะสักครู่10ทีไป เฮ้ยยังไงยังไง scatter scatter เอาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ยเลยโอ้โหเลยไปนิดเดียวเอง จบแล้วพี่ ยังไงโอ้โห ไม่เข้าอะไรเลย ไปครับ โอ้โห ไป สวย สวย ไปครับ เอ้ยมาวะ เอ้ย199ว่ะ เอาเรื่องนะฮะ มีอีกไหมมีอีกไหมอย่างเงียบนานครับพี่โลกใจคอไม่ดีเลย โอเค วายมา ไหลดีตรงไหนเนี่ยโอ้โหวายสองแถวแบบนี้การันตีไหลแน่นอนครับ คูณ5ไปแล้วยังไงคูณ6โอ้โหคูณ6ไม่ไหล โอเคก้อนโตเบาๆไปโอ้ยก้อนโตมาเยอะนะแต่ว่ายังไม่มีแบบว่าซูเปอร์นะ อยากได้ซูเปอร์อยู่ครับ เอ้ย มาวะวายสองแถว พืบเขาให้ ไปดิ ในวันนี้ อุ้ยเคเต็มจอไปดิ เราไปอีก ยังไง เอ้ย ตอนนี้ mega หรือเปล่า เอ้ยซูเปอร์วะนี่มาแล้ว แต่ว่าน้อยไปนิด ไม่เป็นไร เพิ่ม bet 5แล้วกันนะครับ bet 5ด้วยการ auto 10 ทีไป ลุย ยังไง มีไหม เออ มา ลั่นไป ไหลไป ไหลไป เออ ไหลไปดิ จังหวะนี้ยังไง ไปอีก สวยคูณ8แล้ว เอ้ย มาว่ะ ดอกนี้ได้เรื่องอยู่ครับ 450 ไปครับ ไปครับ ลั่นไป โอ้ไม่ลั่นว่ะ ขอหน่อยเพื่อน อีกนิดนึง เออ สวย เออ มา สวยครับ ไปอีก ฮึบฮึบฮึบไหลไหม เฮ้ย scatter เดี๋ยวนะเกมใช่กี่ตัว3ตัวปะ ใช่ไหม เออ ใช่ โอเค ไม่ได้เล่นนานนะครับ มาครับ scatter bet 5นะครับ เอาว่ะ ขอแบบสวยๆ สวยๆ ผมจะได้ถอนครับพี่โลโอ้ยเบรกหน่อยพี่ใจเย็นพี่ พี่ใจเย็นพี่ พี่ เออ สวย เอาไปดิ ไปดิ ยังไง เออ ไปครับ สวย สวย เออ ไป 400มา สวยครับ ไปอีก อีกที เออ มาอีก ไปดิ ยังไง เอายังมีอยู่ ยังมีไหลอยู่ เอ้ย ดอกนี้ได้เรื่องอยู่ 600ว่ะ เฮ้ย จะ 2,000 แล้วว่ะ เอาขออีกหน่อย ขออีกหน่อย โอ้โห ไม่ถึงว่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราไม่โลภอยู่แล้ว แต่ขอกดทีนึง ขอกดทีนึง โอเค พอเลิก ไป ถอนดีกว่าฮะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย